มันอะมันล้างไม่ได้เลย
อ๋อวันนี้ได้ล้างวันนี้ได้ล้าง
แทบจะเอามือ ไม่ไหวแล้วนะ
วันนี้ได้ล้างรู้ตัวไหมครับว่าตอนผ่าตัดหลับ หลับแบบหลับ sleeping กล
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เอาตรงๆว่าผมบอกเองว่าผมจำได้หมดเลย
แวบหนึ่งอ่ะกลแบบปุ๊บไปเลยนะ
เออคือผมอ่ะคือผมจำได้ว่าหมอเชาเรียกผมสะกิดผมถามผมผมรู้ตัวหมดเลย
ใช่ใช่ตอน
แล้วผมตอบด้วย
เดี๋ยววันนี้ได้เห็นทรงของจริงเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้องจะพาไปถอดเฝือกเนาะแล้ววันนี้ก็จะได้แบบมีล้างนงล้างหน้าอะไรทุกอย่างเต็มที่
โอ้โหเนี่ยแหละนี่คือรู้ไหมพี่ผมรอที่สุดคือช่วงเวลาล้างหน้าสวัสดีฮะเป็นไงครับสภาพหน้าผมวันนี้เรามาที่คลินิกโชว์ไทม์เช่นเคยนะครับผมครบเจ็ดวันแล้ววันนี้เราจะมาถอดเฝือกสิ่งที่ผมรำคาญและทรมานที่สุดในการทำจมูกและอยากจะบอกว่าทุกขั้นตอนแม่งไม่เจ็บเลยเว้ยแล้วก็เดี๋ยวมีเจ็ดวันเนี่ยคือจะถอดเฝือกอ่าสิบวันเนี่ยจะตัดไหมที่เราตัดปีกจมูกนี้ อ่าตามนั้นครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างครับผม เมื่อวานนี้คือแทบคือเขาเรียกว่าภาพความเป็นจริงนี่คือผมเอามือขยำเฝือกไปแล้วนะแล้วผมก็จิกจมูกตัวเองแบบว่าให้เลือดออกเลย ผมไม่ไหวละเมื่อวานมันทำร้ายผมมาก นาทีนี้เจ็บต้องทนนะ
โอเคนะคะ
เฮ้ยทางเลย
ผมทนได้ครับ เพราะว่าความมันมันมากกว่า <sighs> โอ้
โล่งไหมฮะ
แค่ไม่มีเฝือกก็โล่งขึ้นเยอะแล้วครับ จมูกผมเป็นไงครับ
สวยค่ะ
<laughs> ไอออม จมูกกูเป็นไงนะ มึงพูดดีๆนะไอ้สัตว์
ลีมินกรีนอะ
<laughs>
ยังไงเจ็บแจ้งได้นะคะพักกันก่อนได้ค่ะ
ครับ ครับมีปวดๆหน่อยๆแต่ว่า สู้ได้ครับ
ในบริเวณจมูกเสร็จแล้วเหลือตรงฐานแล้วก็บริเวณปีกค่ะ
เฮ้ยเก่งเหมือนกันนี่หว่า
หมายถึงหมอเหรอพี่ที่เก่ง
กูเนี่ยทนเก่งจังเลย <laughs> กูรู้สึกโล่งมากเลยวะ
เจ็บไหมคะ
อันนี้ชิวๆครับผมมาเทียบกับรูจมูกเมื่อกี้ ตรงนี้สบายครับ
เสร็จแล้วภายในแบบนี้นะคะ
ครับ ช็อตนี้ละมึง สู้เขาตัวเรา
เจ็บไหมคะเจ็บไหมคะ
ยังไม่ทันรู้สึกเลย อ้าวไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บค่ะ
อันนี้อันนี้นี่แค่ไหมต้องทาครับยังไม่ใช่ไหมปิดจมูก
อ๋อแต่ปิดจมูกไม่น่ารอด
ตรงไหน
เขียวเขียว
ง่ายกว่าที่คิด แล้วปิดจมูกเจ็บไหมครับ
ปิดจมูกไม่เจ็บค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ จริงค่ะไหมในรู้จักแบบเจ็บไปเลยค่ะ
อ๋อโอเค โอเค
เดี๋ยวเราไปเลยนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปฉายแสงกันนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ อันนี้เป็นกิ่งนะคะขณะฉายแสงถ้ารู้สึกแสบร้อนใบหน้าสามารถกดกิ่งเรียกเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะขออนุญาตปิดตานะคะ
ครับ
ไอ้มดแดง
อืมกูจะแปลงร่างแล้ว
ไงพี่ มดแดง
เออกูจะแปลงร่างนะแต่ไม่รู้สึกอะไรเลยวะไม่ร้อน ไม่อะไร
เหมือนไม่มีอะไรเลย
เออเหมือนกูแค่มันจ้าซะเหลือเกิน
อืม
แค่นั้นเลยจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
ออม
ไงพี่
ตรงไปตรงมาจมูกกูเป็นไง
ดีสวย สวยเลยอะ
เอาดี
ใช่
อ่ามึงคอมเมนต์ดิ first impression เนี่ยมึงเห็นตอนเห็นจมูกกูเนี่ยจริงๆเป็นไงหมายถึงว่าถ้าเทียบกับหน้าเก่ามันแตกต่างกันไหมวะกูแค่อยากให้มึงรีวิวให้ฟัง
สั้นๆง่ายๆพี่หล่อขึ้น
เอาดี
อืม
หรอวะ
ใช่
มันต่างจากเดิมประมาณไหนวะ feeling แบบว่าเขาเรียกว่าไงวะทรงอ่ะ
ทรงเหรอ
เออมึงจำหน้าเก่ากูได้ปะจำได้แหละมึงเห็นหน้าใหม่กูวันแรกไอ้สัส เป็นไงวะ
ถ้าถามเรื่องทรงผมว่าเออมันดูแบบว่าอย่างที่หมอบอกคือดูมีมิติมากขึ้น
แต่ว่ามันมันไม่โด่งเวอร์นะ
ใช่ <coughs> ไม่ได้แบบว่าชัดแบบว่าขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ไม่พุ่งไงไม่พุ่ง
อ่าไม่ได้แบบว่าเออแบบว่าโดดไปขนาดนั้น
โอเคโอเค เชี่ยตื่นเต้นกูยังไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
อืมเดี๋ยวก็เห็นแล้วพี่
แป๊บนึง
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะได้เลย
รู้สึกมันอยู่สปา
เดี๋ยวให้งดล้างหน้าต่ออีกสามวันนะคะ <laughs> ถ้าตัดไหมปิดแล้วก็สามารถล้างหน้าได้ปกติค่ะ
ครับประมาณนี้ก็ดีแล้วครับ ขอบคุณในความมือเบามากๆสบายมากครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ อันนี้เปลือกจะเอากลับไปด้วยเหรอคะ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ โอ้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะไม่เป็นไร
มือเบามากโคตรสบายฮะแต่รู้สึกโหวงๆนิดนึงนะเพราะไม่มีเปลือก
โล่งเลย
เออจมูกมันแบบโล่งๆเหมือนไม่ค่อยใช่หน้าตัวเองเท่าไหร่
ลองดูไหมลองดูไหม
เออว่ะ อันดับแรกต้องเห็นหน้าตัวเองก่อน โอ้โห เด็กตุ๋ยที่ไหน ชัดๆเลย เออว่ะมันไม่โด่งเกินนี่ว่ะ
อาจต้องรอแบบว่าให้มันหายบวมมากกว่านี้
อืมโอ้อันนี้ดูรู้เลยว่ายังไม่ใช่หน้ากู
ใช่ตอนนี้ยังถ้าถ้าตอนนี้
แก้มกูสองข้างนี่ตุยสัตว์ จมูกก็ยังตุยอยู่ตรงนี้ก็ตุย ปากก็ยังตุยนิดนึงก็คงต้องรอสองอาทิตย์แหละ <laughs> ตรงนี้ไม่เรียกตุย มันกูโดนต่อยมา นี่แต่ว่าเวลากูใส่แว่นแว่นกูจะไม่ตกอะเนี่ย ก็กูมีดั้งไง
ไม่ต้องขยับกันนะ
เฮ้ยอ๋อกูมีดั้งมากกว่ามึงอีก
ขิงกันแล้ว
ไปดีกว่า ไปดีกว่า มันสบายมากอะพี่เขามือเบามาก
อืม
เบาจริง
เหมือนไม่ได้คลินิกนะเป็นสปา
ฮะ เป็นไงฮะได้เห็นขั้นตอนทุกอย่างของการทำจมูกครั้งแรกของผมในชีวิตละพี่ก็สิไปเลย ต่อจากเทคสองนะฮะก็เป็นไงฮะขั้นตอนการทำจมูกครั้งแรกในชีวิตของผมเล่าเรื่องทุกอย่างวันนี้สิ่งที่กลัวที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมผมทำการบ้านมาก็เช็คจากเอมด้วยรอบที่แล้วเอมเนี่ยตัดเขาเรียกว่าตัดไหมปีกจมูกก็เจ็บแหละคือเอาว่าเอ็มเอ็มเจ็บเจ็บการตัดไหมหมดเลยผมก็เลยโอเคสองอย่างที่กูต้องกลัวไว้ก็คือทำความสะอาดแผลแต่ที่ต้องเจ็บอยู่แล้วเพราะเขาต้องเอาพวก คราบเลือดหรือขี้มูกอะไรออกแต่แผลผมก็ค่อนข้างน้อยแทบไม่มีเลยนะครับระบบนิดนึงปวดๆนิดนึงแต่มันก็ชิวๆอ่ะมันไม่แทบแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยชิวๆมากๆส่วนไอ้สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือตัดไหม ศูนย์กูยังไม่รู้ตัวเลยแม่งเสร็จละอืมมึงเห็นใช่ไหมหน้ากู กูคิดไปละเพราะผมผมผมเคยนี่ไงหาย ไส้ติ่งแก้วแตกใส่เท้าโดนเยอะละหน้าผากเจ็บหมดเลยพวกนั้นนะทำไมมาทำจมูกไม่เจ็บไม่งงเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวรอเจอกันอีกทีนู่นวันที่สิบเจ็ดอีกสามวันเราจะมาตัดปีกจมูกผมว่าอันนี้น่ามีเจ็บบ้างแหละนิดนึงเพราะมันจุดอ่อนตรงเนี้ยเออน่าจะมีเจ็บบ้างแต่ว่าทุกอย่างราบรื่นมากครับใครทำจมูกนะผมแนะนำเลยว่าไม่เจ็บเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันทุกคลินิกไหมนะเพราะผมเลือกที่นี่ด้วยมาทำที่โชว์ไทม์นี่คือไม่เจ็บเลยศูนย์จนกระทั่งฉีดยาชาผ่าตัดตอกฐานตัดปีกจมูก ไม่เจ็บสักขั้นตอนเดียวแต่โอเคถ้าทุกคนสังเกตแล้วตอนทุกคนจะเห็นหน้าผมละวันนี้ถอดเปลือกแต่ก็ยังตุยอยู่ <laughs> ผมว่าน่าจะมีขั้นต่ำสองถึงสามสัปดาห์แหละกว่ามันจะหายตุยเพราะดูก้านผมเด็เหมือนเด็กอ้วน เหมือนเหมือนปังปอนอ่ะแล้วท่านรูปผมเมื่อประมาณสองวันก่อนก็ช่วงวันที่หลังผ่าตัดวันที่สาม สี่ ห้าเนี่ยหน้าผมเหมือนไอ้นี่เลยหมาโดนผึ้งต่อยอ่ะแก้มตุยที่ผมว่าเอ็มตัวเดียวกันเป๊ะนะฮะเจอกันอีกทีวันที่สิบเจ็ดครับผมไป
ตอนนี้นะคะ หนูอิมเอ็มรับบทตากล้องจำเป็น พี่ทำอะไรอะอัปเดตเหรอ
เออ ช่วงนี้ ไม่ได้อาบแดดไม่ไม่เจอเขาเรียกเจอแสงนาน ก็เลยเออเข้าอบซาวน่าซะหน่อย
นี่เขินหนูปะเนี่ยหน้าแดงใช่
เฮ้ยไม่ใช่ ไฟหัวร้อนอยู่ตอนนี้
อันนี้เป็นแบบว่าการฉายแสงลดบวมนะคะ ซึ่งลูกค้าที่ทำที่นี่ก็จะได้การฉายแสงฟรีหนึ่งครั้งอยู่แล้ว
Yeah.
ก็สบาย
นี่ถือว่าลดลดลงเยอะนะ แต่ไอ้ที่เราก็ยังเขียวอยู่ดี
แต่ก็จางมาเยอะนะ
เออจางเยอะเยอะมากแต่ช้านะถือว่าช้า
วันนี้มาทำอะไรครับ
ชัดเจนครบรอบสิบสี่วันนะฮะครบรอบเลยนะใช้คำว่าครบรอบครบรอบสิบสี่วันในการทำจมูกละก็คือตอนนี้อาการล่าสุดอาการตุยๆที่แก้มที่เห็นมาเนี่ยก็เริ่มหายไปเยอะละเลยแค่เขียวๆงี้แล้วก็ยังมีแก้มตุยๆนิดนึง ไม่เราก็ยังตุยอยู่แต่ว่าแบบไม่เยอะละส่วนจมูกก็คือตรงนี้ เหลือส่วนช้ำประมาณนี้ อืม ก็ถ้ามองมุมสูง มุมนี้มันก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีอาการแบบว่า บวมนิดนึงนิดนึงนิดนึงแค่นิดเดียว ก็คิดว่าเดือนหนึ่งก็น่าจะพอดีแต่สองอาทิตย์ก็ถือว่าประมาณนี้ก็โอเคละนั่นแหละฮะวันนี้ก็นัดครบสิบสี่วันก็ทางคลินิกเนี่ยก็จะให้เราเข้ามาตรวจว่าสิบสี่วันเนี่ยมีอะไรเป็นยังไงบ้างแผลเราสะอาดไหมหรืออะไรยังไงแต่ตอนนี้แผลผมโดนน้ำไปแล้วแผลปีกจมูกก็คืออย่างนี้แผลปีกจมูกโซนนี้ สามารถโดนน้ำได้หมดแหละทาครีมได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกโล่งขึ้นเยอะอาบน้ำโดยที่โดนน้ำได้แต่ก็เอาจริงนะชีวิตประจำวันแม่งเปลี่ยนไปเยอะมากจากเดิมเวลาล้างหน้าที่แบบสมัยก่อนเลย ตอนนี้มันต้องแบบ เหมือนกูดูโฆษณาแม่งไม่เกินจริงเลยเว้ยมันอย่างนี้เลย แล้วต้องจมูก โอ้โหแค่ครั้งแรกก็ไม่ชินแหละทำไปทำไปทำมาแล้วก็เริ่มชินละก็เดี๋ยววันนี้เราเลยได้เจอแบบหมอเช้าด้วยแล้วลองสอบถามเขาดูว่าหลังการทำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างตรงคอนเซ็ปต์ไหมยังไงอะไรอย่างนี้ทำนองนั้นก็รอถามเขาลองเจอพี่เขาตามนั้นครับผมอ่ะลืมอันนี้ลืมอ่ะถ้าอัปเดตอาการเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือตอนแรกอะปากบนผมขยับไม่ได้เลยตอนนี้ถ้าสังเกตนะผมจะผมจะลองขยับไปดู มันจะ เห็นไหมมันจะพเยอะ ได้ประมาณนี้แหละซึ่งจริงๆปกติปากบนเรามันก็จะขยับไปถึงแบบข้างบนเลยตอนนี้ก็ถือว่าขยับได้มากขึ้นไอ้ถ้ายิ้ม นี่คือสุดละ ถ้าเวลามีใครมาถ่ายรูปก็ แค่นี้ไปก่อนไม่อย่าอย่างนี้ ไม่ได้มันดูกูยิ้มไม่ไม่จริงใจสัสๆเลยเอาแค่นี้พอ อมยิ้มพออืมมันยังฉีกปากกว้างไม่ได้เพราะปากผมยังขยับไม่ค่อยได้นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยตามนั้นแต่คิดว่าอีกสักประมาณไม่เกินเดือนก็คือมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเหมือนที่เขาบอกสองวีก็ขยับได้เยอะสามวีก็จะดีขึ้นไปอีกเดือนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะปกติแหละอืม ตามนั้นครับเราไปเจอคุณหมอกัน ใช่ใช่มันแค่แบบเป็นความแบบตึงๆตุยๆแค่นี้ครับเหมือนแบบเหมือนแก้มเรามันเหมือนโดนหมาโดนผึ้งต่อยอ่ะแก้มมันตุยๆอ่ะ feel นั้นอ่ะใช่ครับจมูกผมเนี่ยไม่เจ็บเลยแบบผมผมไม่อยากโกหกจริงๆว่าผมไม่เจ็บเลยจริงๆไม่รู้สึกอะไรเลยครับสบายมาก วันนี้หน้ากูเป็นไงบ้างออม
เริ่มเข้าที่แล้วพี่
เป็นพอทีใช่ไหม
อืมแต่กัน
แต่กูก็แก้มมันก็ตุยจริง
ดูเห็นไม่ค่อยชัดแล้วนะเรื่องบวม
อ่าแต่ว่า
อืม
ก็ยังใหญ่อยู่ดีเดิมทีแก้มก็ใหญ่ธรรมชาติแล้วพอตุยเนี่ยโอ้โหนึกว่าคางคกไอ้เหี้ย
เราเริ่มเห็นโค้งเว้าตรงนี้แล้ว
อ่าใช่
อ่าตรงหัวตาแสดงว่ามันมันยุบลงกว่าเดิมแหละ
ครับ
แล้วก็เวลามันช้ำเนี่ยมันจะเป็นเป็นเหมือนการท่อเลือดเกิดขึ้นใช่ปะ
ครับพี่
ไอ้ตรงท่อเลือดตรงเนี้ยมันทำถ้ามันหายไปเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมสีสีสีของการช้ำอันนี้มันก็ก็เกิดขึ้นก็ก็มีสี่เหลี่ยมเกิดขึ้น
อืม ครับผม
ก็แสดงว่ามันโอเคแหละนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูแผลข้างในหน่อยนึง
โอเคครับ ได้เลยพี่เอาเลยครับ
ขอบคุณครับโอเค พิมพ์ยังคงทำแผลเบาไปนิดหน่อย
โอเคครับ
ขอแรงขึ้นกว่านี้นิดนึง
ได้ครับ
เออแต่แผลแผลปิดจมูกคิดว่ากิฟนะไม่ไม่ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะ
โอเค
ปลายจมูกจะแดงๆแป๊บนึงก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักนึงจะค่อยๆดีขึ้นเหมือนของน้องน้องเอมเลยแรกๆมันจะแดงหน่อยนึงแต่ตอนหลังมันจะค่อยๆโอเคเพราะว่า
ครับ โอเค โอเค
ร่างกายมันมันจะเข้าไปเลี้ยงตรงปลายจมูกด้วยมันมันต้องการแบบเส้นเลือดไปเลี้ยงมันก็เลยแดงขึ้นนิดหน่อย
ครับ
ยังคงเขียวอยู่
<laughs> น้อยลงนะน้อย
เขียวเขียว
ผมว่าก็เขียวนานแล้วแต่แต่แต่ผมเป็นคนเขียวนานอยู่แล้วบอกว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่โดนนู่นโดนนี่ถ้าสมมติมันช้ำขึ้นมาช้ำยากนะแต่ถ้าช้ำแล้วอ่ะนานกว่าจะหาย
เออครับ อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะโอเคละเริ่มเริ่มเห็นทรงที่โอเคละถ้าเกิดจะต้องออกงานอะไรก็อาจจะต้องแบบฝากน้องเอ็มแตะคอนซีลเลอร์หน่อยนึงครับแต่ว่าโอ้เขียวเขียวเขียวจ้ะเขียวพิเศษหน่อยนึงแต่ว่าแต่ว่าเริ่มเริ่มเห็นทรงแล้วเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้ว
ครับ อ่านิดนึง <laughs> ใช่ ครับผม
คือคือตรงเนี้ยมันก็เริ่มเห็นว่ามันมันพอดีละมันถึงว่ามันคิดว่าตรงนี้มันน่าจะประมาณนี้แต่ว่ามันน่าจะ slim ขึ้นครับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ปลายจมูกก็ค่อยๆ slim อีกนิดหน่อย
โอเคส่วนในเรื่องซิลิโคนเป๊ะ
confirm ไม่มีทางโอกาสที่จะเอียงยากมากๆครับที่นี่
โอเคครับ
เออเออเออครับได้เลย
โอเคงั้นสบายใจอ่ะหล่อหล่อไหมพี่หล่อไหมหล่อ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 แน่นอน
หล่อ หล่อขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วครับโอ้ หล่ออยู่แล้วครับเออเออเออ
เออตอนนี้เหลือเหลือแค่เหลือแค่ปากบนแต่อันนี้ขยับไปครึ่งเดียวนะตอนแรกผมขยับไม่ได้เลย
หล่อจริงเหรอ
แล้วตอนนี้ได้แล้วเนี่ยมัน
ตอนนี้ยิ้มได้แล้ว
ในนิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมาก
ตอนแรกตอนแรกมันมีการบวมตรงนี้หน่อยหน่อยหนึ่งด้วยครับพอมันบวมตรงนี้หน่อยหนึ่งปั๊บมันเลยทำให้ขยับปากเหมือนคราวก่อนที่เจอกันอ่ะจะรู้สึกว่าพูดพูดไม่ค่อยได้
ใช่ฮะ ตุย ตุยเลย
คงคงตลกน่าดู
ใช่ใช่ตลกมากผมส่องกระจกมาตลอด
ถ้าถ้าถ้าจะต้องเหมือนเหมือนถ้าต้องอัดคลิปแล้วมันพูดพูดไม่ค่อยได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เวลาอ้าปากมันจะพูดไม่ค่อยชัดอะขอบคุณพี่มากนะ
เออเออ ยังยังยังคงต้องฝากประคบอุ่นบ่อยๆนะ
ได้ครับมีสองวันนี้ผมไม่ได้ไปครบ
เออเออ เออแต่แต่แต่ว่าถ้าถ้าเป็นคนชิวๆปล่อยไว้เลยไม่เป็นไรนะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่ากังวลนิดหน่อยก็ก็ให้ประคบต่อ
พอดีติดงาน ครับผม ได้ได้ครับพี่
นะครับก็ใช้แสงก็ช่วยได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ค่อยว่างก็ประคบคุณเอาบ่อยๆนะครับ
ได้ครับช่วงนี้ประคบอุ่นได้ละ ครับผม
ฝากเช็ดแผลแรงขึ้นสิบสี่วันไหมยังอยู่เยอะแสดงว่าเช็ดเบาไปครับ
ครับผมแต่ว่าจริงๆทำกับพี่มาไม่ว่าจะทรงจมูกหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโฟหมดหมายถึงว่าพอเราเห็นภาพตั้งแต่ออกห้องผ่าตัดอะไรเงี้ยรวมถึงที่แบบว่าออกมาปุ๊บเอาตรงมันดูช้ำก็จริงแต่มันไม่เจ็บเลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออผมไว้ใจทุกคนอันนี้ผมพูดจริงๆพี่
อ่าฮะครับ อืม อ่าขอบคุณครับโอ้ย
พอพอมันยิ่งพอยิ่งมาวันเนี้ยพอมันสองอาทิตย์ตรงๆก็คือเริ่มเห็นทรงก็ยิ่งชอบหน้าตัวเองมากขึ้นด้วยเพราะว่าวันนี้มันเห็นชัดคือมันส่งผลกับตา
ชื่นใจ อ่าฮะ อ่าอ่าใช่ใช่
กลายเป็นว่าทำจมูกปุ๊บไอ้เนี่ยคือกำไรเฉยเลย
ตาตาเติมมันมันตามกันหมดเลยนะ
ใช่ใช่ตามันดีขึ้นผมรู้สึกว่าเออเนี่ยพอมันพอมันยิ่งยุบยิ่งยุบยิ่งยุบเออยิ่งยิ่งชอบตาอันนี้มากกว่าอันเดิมด้วย
ใช่ อ่ะจริงเหรอเฮ้ยขอบคุณมากคือคือจมูกมันอยู่กลางหน้าครับเวลาทำอะไรพวกเนี้ยมัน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 สอดคล้องกันแล้วกันมันดึงมันดึงมันดึงรูปทรงรูปรูปหน้าด้วย
ใช่ใช่ครับ ครับพี่ อืม
อ่าอ่าใช่ครับดูโอเคขึ้น
ครับพี่โอเคพี่ยินดีมากๆเลยพี่
เฮ้ยขอบคุณมากยินดีเออ
น่ารักตลอดเลยพี่เนี่ย
อุ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่เราต้องถ่ายรูปกันนะวันนี้ผมขอเรื่องเดียวก็คือถ่ายรูป
ได้เลยมาถ่ายกัน
โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้คลิปเนี้ยมีเท่านี้แหละจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนรู้จัก Showtimeclinic มากขึ้นด้วยในมุมนึงเอาตรงๆเลยผมเรียกพูดชื่อนี้ไม่ได้นะนี่ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะแต่สุดท้ายก็เขาทำดี take care เราดีดูแลเราดีหมอก็น่ารักอะไรเงี้ยจริงใจกับเราอย่างเงี้ยสำหรับส่วนตัวแล้วกันชอบเพราะว่ามันดีขึ้นดูดีขึ้นจริงๆเราทำมาทำออกมาสิบสี่วันเนาะเราก็เห็นผลขนาดนี้ละไม่ว่าจะความสามารถหมอเทคนิคของการผ่าตัดของหมอหรือการบริการที่นี่ดีหมด ความสะอาดด้วยอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าคนหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะได้รับรู้ว่าเออ Showtime มีอะไรดีบ้างแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจยังไงใครสนใจยังไงจริงๆเข้ามาเข้ามาทักปรึกษาหมอเข้ามาฟรีด้วยนะจริงๆเราสามารถใครสนใจที่อยากจะทำอะไรเข้ามาปรึกษาหมอก่อนได้ยังไงก็ฝากติดตามคลินิก Showtime ด้วยแล้วก็ติดตามจมูกผมในอีกหนึ่งเดือนจนครบร้อยวันนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งร้อยวันออกมาด้วยเดี๋ยวก็รอติดตามกันว่าในอีกหนึ่งร้อยวันข้างหน้าเนี่ยจมูกผมเป็นยังไงแต่เอาเดือนเดือนแรกก่อนอีกสามสิบวันเจอกันครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะเจอกันบ๊ายบาย
ครับ
หล่อไหม เป็นไงบ้างฮะทุกคนคอมเมนต์หน่อยฮะเป็นไงบ้างฮะหน้าผม นี่ เริ่มยิ้มได้แล้วฮะถึงปากบนจะขยับไม่ค่อยได้ ก็ปุ้ย